สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ วันสงกรานต์มื้อที่ 2 มื้อนี้เรามาสูบน้ำใส่แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าเราแห้งโพด เราก็เลย พอดีมีสาเจ้าของนะครับ ซึ่งมันมีปลาชะโดหรือปลาที่มันกินปลาแนวอื่นนะครับ ก็เลยว่าสิมาสูบปลา แล้วก็เอาน้ำจากสานั่นแหละครับ ใส่แปลงหญ้านำเลย ได้ประโยชน์สองแนวนะครับ แปลงหญ้าเราก็สภาพแห้งสนิทนะครับ สูบเพราะให้มันซุ่มนะครับ มีความซุ่ม แล้วก็สูบลาดเลยนะครับ ก็เพื่อได้น้ำแล้วมันเขียวพอจะได้มาตัดแต่งต่อน้ำนะครับ แปลงที่ไม่ยราบหลายๆนะครับ เราก็จะได้แต่งถือโอกาสแต่งต่อหญ้าไปนำเลย ที่คาดว่าสิได้ประมาณ2แปลงนี่แหละครับหญ้าเรา น้ำเรา แต่หญ้ามี4แปลงนะครับ ก็จะสูบใส่2แปลง บำรุงเอาส่ำนี้ก่อน อีก2แปลงเทิงนี่คือสิได้ปล่อยให้แห้งนะครับ แต่ว่าหญ้านี่บ่ตายแท้ๆปล่อยให้ท่าฝนเอาหญ้าก็เขียวอยู่นะครับ ซื่นอยู่ บ่ถึงกับว่าแห้งเหี่ยว ได้น้ำมาเติมก็คือสิเพิ่มความเขียวเข้าไปอยู่ เพิ่มความยาวของหญ้าอีก แปลงทางเทิงเฮาก็ แห้งนะครับ โซแห้งเลย นี่นะครับ ถ้าถามว่าตายบ่บ่ตายครับ หญ้าบ่ตายแท้เพราะว่าหยังสิครับ นี่ครับขนาดเขาแห้งๆจังซี่แหละครับ นี่เท้าเลื่อยเขานะครับ แท่งขึ้นมา หญ้าก็แท่ง มาตั้งแต่อยู่งานหน้านะครับ นี่ครับ ก็เกิดมาเลย น้ำคันแท้เนี่ยผมสังเกตว่า เกิดหลายนะครับล่ามขึ้นมา นี่นะครับเป็นเท้าหญ้าขึ้นนะ นี่ มาเกิดที่ทางเทิง นะครับ นี่เป็นกอเลย อันนี้แท่งหากไปแล้วก็มายังกอแตกกอแล้วก็แท่งเห็ดเถาอยู่ แตกออกไปอีกนะครับนี่ เป็นหญ้าที่ทนแรง แล้วก็ทนน้ำท่วมขังได้ดี นะครับสำหรับหญ้าแพงโกลา การบริหารจัดการก็ง่าย บ่ต้องบดบ่ต้องสับนะครับตัดให้กินได้เลย แต่มีหลายอีหลี ก็ตัด เฮ็ดหญ้าแห้งได้เลย เฮ็ดหญ้าแห้งอัดก้อนไว้คือฟางได้เลย หญ้าแปลงนี้นี่ มิถุนายนนะครับสิครบปีหนึ่งพอดีอายุสำหรับการปลูกของเราที่มาปลูก แปลงหญ้าได้ปีหนึ่งนะครับ บ่ทันได้จำหน่ายจักเทื่อนะครับมีแต่ตัดให้งัวเจ้าของกินแล้วก็ ปันพี่น้องไปปลูกนะครับสำหรับหญ้าแปลงนี้ โดยภาระหน้าที่มันหลายอย่างนะครับมันบ่ได้ มาสูบน้ำใส่ ตลอด หญ้ามันก็เลยชะงักไป ก็รอให้มันได้ความชื้นแล้วก็ความยาวขึ้นมานะครับ ก็สิถือโอกาสมา ตัดแต่งต่อมันนำ ลด จำนวนของ ไมยราบ อยู่ในแปลงน้ำนะครับ เพราะว่าเขาถิ่มช่วงไปโดน ไมยราบก็เลย เกิดนะครับ ช่วงหนึ่งไมยราบมันเป็นต้นอ่อนๆนะครับ เฮา ก็ตัดช่วงนั้นเฮาตัดดู ไมยราบบ่มีโอกาสได้ บ่ได้เป็นเถาจั่งซี้เลยนะครับ เป็นแต่ต้นอ่อนขึ้นมาซื่อๆ อันนี้ เขาลากเลื่อยได้เลย ตอนนี้ นี่นะครับ เฮากลับมา ติดตามความก้าวหน้า การบริหารจัดการ หญ้าแพงโกล่านะครับ ว่ามันสิออกมาใน รูปแบบใด มีปัญหาหยังเกิดแน่ เราสิได้แก้ไขนะครับ สำหรับแปลงนี้ปัญหาแรกที่เจอนะครับ ก็คือ แปลงนี่บ่ได้ปรับระดับพอปานใดนะครับ ยังมีหม่องต่ำหม่องสูงอยู่ บ่ได้หาบเสมอกัน ทำให้เวลาเราเอาน้ำเข้านี่มันใช้เวลาโดนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำในปริมาณที่หลาย มันจั่งทั่วแปลงนะครับ อยู่ข้างแจคันแท้นี่ มันก็สิต่ำ น้ำก็สิมาโหงอยู่นี่ เราก็ใช้วิธีการหดจากตรงกลางก่อนนะครับ นี่ครับ แถวแจคันแท้นี่แห้งโหงแล้วนะครับ แล้วหม่องเครื่องนี่ ยังบ่ทันได้ไปครับ น้ำบ่ทันได้ไปฮอด ผมก็เลยเฮ็ด คู่เครื่องนี่นะครับ ซื้อนี่เนี่ยเป็นคู่เครื่อง เป็นโต ขันน้ำไว้ ก็เลยกลายเป็น งานหน้างานเดียวนี่มีแปลงหญ้าอยู่2แปลงนะครับ เราก็แก้ปัญหา ในส่วนของระดับ การปรับระดับของพื้นที่ในการปลูกนะครับ สำหรับผู้ใดที่สิปลูก ถ้าเฮ็ดได้นะครับถ้าวางระดับพื้นที่ได้ดีๆนี่มันก็สิช่วย ลดปัญหาได้บักหลายเลยนะครับทั้งการตัดการรดน้ำการ บริหารจัดการอื่นๆนะครับ ตัดก็ตัดง่ายเพราะว่ามัน เสมอกันมันเจ็บนะครับ ถ้า เฮาบ่ได้ปรับมันก็จะมาโล่งโค้งเคงนะครับ เวลาตัดไปเฮาก็สิเปลืองใบอีกนะครับ สำหรับ แปลงหญ้าแปลงนี้อยู่ บ้านหนองพอกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดป่าหนองโมงนะครับก็เลยเอิ้นนาหนองโมง ฝากพี่น้อง กดติดตาม สอบถามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ในการบริหารจัดการแปลงหญ้า แพงโกลานะครับ ผมก็ ปลูกได้เป็นปี นี่แหละครับสิครบปีนี่แหละแปลงนี้นะครับ สำหรับหญ้าแปลงใหญ่ มื้อนี้ก็ขอ อนุญาตนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ